สวัสดีครับโค้ชหมูนะครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเงินเดือนทองทองนะครับก็จะคุยเรื่องของ อ่า SalaryFormula แล้วกันนะครับปกติเราจะได้เคยได้ยินเรื่องของ salary guide เนาะนะครับก็คือ salary guide ก็จะบอกว่าเอปีนี้นะครับในแต่ละบริษัทเนี่ยที่เขา survey มาเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ย คนที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเราหรือชื่อตำแหน่งเดียวกันกับเราเนื้อหาเนื้องานอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ชื่อเหมือนกันกับเราเนี่ยเขาได้เงินเดือนกันเท่าไหร่นะครับเราก็จะพอเห็นนะครับว่ารายได้ของเราเนี่ยอยู่แถวๆประมาณไหนนะครับแล้วเรา จริงๆอยากให้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองมากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่อยากแบ่งปันก็คือว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วเจ้านายหรือบริษัทนะครับ แก่นของพื้นฐานเนี่ยที่เขาจะให้เงินเดือนคนคนหนึ่งเนี่ยเขาให้จากอะไรนะครับเขาให้จากอะไรแล้วเขาคำนวณยังไงหรอนะครับเราเคยได้ยินนะครับว่าทำงานเท่าเงินเดือนสินะครับเลิกงานห้าโมงเด้งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็เอ๊ะสิ่งเหล่านี้มัน มันเกี่ยวกับบริบทเรื่องของเงินเดือนยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราลอง ขออนุญาตแบ่งปันไม่ได้บอกว่าถูกแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าแบ่งปันมุมคิดแล้วกันนะครับว่าเรามองยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนมากเงินเดือนน้อยเนี่ย หลายครั้งนะครับมันไม่เกี่ยวกับว่าเงินที่เราได้อะมันมากหรือมันน้อยนะครับมันอาจจะเกี่ยวกับคนที่ข้างๆเราที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเราได้เนี่ยมันมากหรือมันน้อยนะครับมันมากกว่าเราสักสองพันเราก็คิ้วกระตุกแล้วนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะ มันทำไมได้มากกว่าในเมื่อทำงานเริ่มงานเท่ากันหรือบางทีมาหลังเราด้วยเงินเดือนแซงเราไปแล้วนะครับด้วย กระบอกเงินเดือนหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่าเราลองมาเริ่มดูจากภาพใหญ่แล้วกันนะครับว่าภาพใหญ่มันมันเป็นยังไงในเมื่อเราจะเปรียบเทียบกับคนข้างๆแล้วเนี่ยไหนๆเราจะเปรียบเทียบกับคนข้างๆแล้วเนี่ยเราลองเปรียบเทียบกับภาพใหญ่ดูเลยละกันนะครับ ก็ กำหนดเงินเดือนนะครับใครเป็นคนกำหนดให้เรานะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบกันในคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้อมูล อาจจะเก่านิดนึงนะครับก็คือปีห้าแปดนะครับปีห้าแปดเนี่ยเขาไปเช็คดูนะครับว่าคนที่จ่ายผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมีอยู่กี่คนนะครับ ผมตีความเองแล้วกันนะครับว่าผู้เสีย เงินได้บุคคลธรรมดาที่สำนักข่าวออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับไทยพับลิก้าเนี่ยเขาทำเอาไว้นะครับเขาบอกว่า ปีสองห้าห้าแปดเนี่ยนะครับมีผู้เสียภาษี อยู่เงินได้นะครับส่วนบุคคลนะครับ บุคคลธรรมดานะครับอยู่ที่ เก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับเกือบเกือบสิบล้านคนนะครับซึ่งผมตีความเอาเองนะครับว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มมนุษย์เงินเดือนนี่แหละนะครับซะส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มมนุษย์เงินเดือนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปมองดูว่าเอ๊ะกลุ่มมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเอ่อมีอยู่สิบล้านคนที่จ่ายภาษีเนาะนะครับแล้วก็ ถ้าดูจากสัดส่วน ของปีสองปีเนี้ยก็จ่ายภาษีเป็นเป็นสัดส่วนอันดับสองเลยเนาะนะครับของของการเรียกเก็บภาษีทั้งหมดนะครับก็เรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศเลยล่ะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็ขอชื่นชมมนุษย์เงินเดือนทุกท่านด้วยนะครับตัวผมเองก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ยังทำงานอยู่ในองค์กรอยู่นะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับเวลาเราบอกว่าเราเปรียบเทียบกับคนรอบข้างของเราใช่ไหมครับ อย่างที่บอก salary guideline อาจจะเปรียบเทียบเรากับคนที่อยู่ใน industry เดียวกันกับเราหรือคนที่ใช้ชื่อตำแหน่งงานเนี่ยเหมือนกันกับเราแต่ไม่ได้แปลว่าเนื้องานเหมือนกันเนาะนะครับก็มันก็มันก็เทียบได้คร่าวๆนะครับแต่ในในขณะเดียวกันเราบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเพื่อนร่วมงานของเราทำงานในตำแหน่งเดียวกันเขาได้เงินเดือนเยอะกว่าอันนี้เราก็จะมีความรู้สึกบางอย่างแต่ถ้าเกิดเราถอยออกมานิดนึงถอยมาดูภาพรวมนะครับภาพรวมก็คือเอ้ยมีคนอยู่สิบล้านคนนะครับ สิบล้านคนเนี่ยลองตีไปง่ายๆนะครับ คนที่มีรายได้มากกว่า สี่แสน ต่อเดือนนะครับ มีอยู่กี่คนนะครับ ผมทำไมถึงเอา สี่แสน แล้วกันนะครับผมคิดว่าเอ้ยอ่า สี่หมื่น ต่อเดือนนะครับ สี่หมื่น ต่อเดือน สี่หมื่น ต่อเดือนก็ตกปีหนึ่งประมาณ ห้าแสน นะครับ ประมาณ ห้าแสน ขึ้นไปนะครับ สี่หมื่น ต่อเดือนขึ้นไป สี่ห้าหมื่น ขึ้นไปเนาะทำไมถึงใช้ตัวเลขนี้นะครับก็ตอนเด็กๆก็เคยมีพี่หลายคนสอนเนาะคือเขาก็บอกว่าเอ๊ะเงินเดือนอยากได้เงินเดือนอยู่เท่าไหร่นะครับเราก็ เอ๊ะเท่าไหร่ดีนะนะครับ ก็ สองหมื่น สามหมื่น เงินเดือนตอนนั้นผมจบมาสิบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเงินเดือนสตาร์ทเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักหมื่น หมื่นห้าอะไรประมาณนี้นะครับ โหเราไปคิดในใจโหจะทำยังไงให้เงินเดือนหมื่นห้ากลายเป็นสี่หมื่นนี่มันก็ยากแล้วนะนะครับแต่ถ้ามองย้อนกลับมานะครับ กินหมื่นหนึ่งนะครับสูตรตอนนั้นนะตอนที่ผมเริ่มทำงานกินหมื่นหนึ่ง ใช้หมื่นหนึ่งเอ่อกินหมื่นหนึ่งเก็บหมื่นหนึ่งนะครับ ผ่อนรถหมื่นหนึ่งผ่อนบ้านหมื่นหนึ่งให้แม่หมื่นหนึ่งนี่ห้าหมื่น หมดแล้วนะครับ แล้วผ่อนบ้านหมื่นหนึ่งนี่คือกระต๊อบน้อยไปนานเลยเนาะนะครับก็คือเอ่อ ผ่อนคอนโดล้านหนึ่งก็เจ็ดพันแล้วใช่ไหมฮะก็เราก็จะได้คอนโดหรือว่าที่อยู่อาศัยประมาณสักล้านห้าในการที่จะผ่อนนะ ก็ก็จะสังเกตว่าจริงๆแล้วมันมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่จริงๆมันก็เยอะสำหรับคนหลายๆคนสำหรับผมเองตอนเริ่มต้นทำงานใหม่ๆก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่แบบในใจคิดว่า อาจจะไม่ถึงอะนะครับแต่ว่าเราลองไปดูว่าคนกลุ่มนี้มันมีอยู่กี่คนเนาะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่มีรายได้มากกว่า สี่หมื่น ต่อเดือนเนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบๆ แปดแสน คนนะครับ แปดแสน คนนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น คนเนี่ยนะครับ จากเจ็ดจากเก้าล้านเจ็ดก็คิดง่ายๆนะครับ แปดแสน จากสิบล้านนะครับ มีคนที่รายได้ เกินเดือนละ สี่หมื่น ในกรุงเทพที่เป็น มนุษย์เงินเดือนเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไม่ใช่ในกรุงเทพนะในประเทศไทยนะครับขอโทษขออภัยนะครับในประเทศไทยนะครับ มีอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง แปดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเกิดสมมติเราขึ้น บี ที เอส หรือเรานั่งรถไปในถนนเนี่ย คนผ่านเราไปจะนั่งรถจะขับรถจะนั่ง บี ที อยู่บน บี ที เอส อยู่บนรถเมล์อะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ อยู่บนรถไฟฟ้าหันไปมองคนรอบข้าง ร้อยคนเนี่ยมีอยู่แปดคนที่เงินเดือนเกิน สี่หมื่น ครับ ท่านใดที่เกินแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับท่านเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับของประเทศเลยนะครับระดับประเทศนะครับอันนี้นะครับแล้วถ้าเกิดรายได้เกินแสนล่ะอันนี้คือเราคิดตามกรอบตัวเลขที่เขาให้มาก็จะบอกว่าประมาณสัก แปดหมื่น แล้วกันนะครับ แปดหมื่น นี่ก็ รวมโบนัสอะไรต่างๆก็อาจจะถึงแสนต่อเดือนได้นะครับอืม แสนต่อเดือนเนี่ยมีอยู่ สองแสน คนนะครับ ก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยคนที่เราผ่านไปผ่านมาเจอแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อืมนั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนที่มีรายได้เกิน สี่หมื่น หรือรายได้เกินแสนเนี่ยมันมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราคิดหรือเปล่าว่าวันหนึ่งเราจะมีรายได้เกินแสนได้นะครับ อืมนะครับถ้าเราไม่ได้มองสิ่งนั้นเอาไว้หรือเรามองไม่เห็นภาพสิ่งนั้นนะครับ ก็ยากนะครับที่เราที่เราจะไปถึงตรงนั้นได้นะครับแล้วผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปถึงตรงนั้นด้วยอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสอาจจะเป็นเรื่องของ การเคลื่อนไหวของดวงดาวเป็นเรื่องของแต่ที่แน่ๆมันต้องเขาต้องคิดอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเริ่มปรึกษานะครับ คนรอบๆตัวเราว่า จะทำยังไงดีจะเปลี่ยนงานดีไหมนะครับจะตั้งใจทำงานเดิมดีไหมจะรับงานดีไหมจะรับงานเพิ่มดีไหม เขาให้เป็นหัวหน้าเงินเดือนเพิ่มขึ้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่คุ้มกับงานที่ได้มาเลยนะครับ จะทำไปจะจะรับงานดีไหมไม่รับดีกว่าทำงานอยู่ในตำแหน่งเดิมดีกว่าเดี๋ยวรอเปลี่ยนเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอปลายปีก็ไปเปลี่ยนบริษัทอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะครับจะตัดสินใจยังไงดีเพราะเนี่ยสิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า มันมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เขา ไปถึงตรงนั้นได้อะครับ อืมนั่นแปลว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปถึงเงินเดือนหลักแสนไม่ถึงนะครับ อืมเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราคิดเหมือนคนส่วนใหญ่เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีรายได้ ถึงตรงนั้นได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามุมคิดน่าจะเป็นมุมที่สำคัญ มากๆเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุยเรื่องนี้นะครับก็เกริ่นมายาวเลยนะครับอยากให้เห็นภาพใหญ่ก่อนนะครับว่าจริงๆในประเทศไทยมันมีอยู่เท่านี้แหละถ้าท่านใดที่เงินเดือนเกินแสนก็คือ คุณเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เงินเดือนในประเทศแล้วแหละนะครับใน segment มนุษย์เงินเดือนนะครับที่สามารถมีรายได้เกินแสนได้ก็เยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ขอแสดงความดีใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปตรงจุดนั้นเนี่ย ผมผมอยากจะชวนมองอย่างนี้ครับ ชวนมาเปิดกิจการด้วยกันสักอันนึงแล้วกันนะครับ สมมุตินะครับว่าเราลองสิงร่างเจ้านายดูนะครับ เจ้านายเป็นเจ้าของเบเกอรี่แห่งหนึ่งใช่ไหมครับ เราเราเรากลายเป็นเจ้านายเนาะนะครับ เราเป็นเจ้าของเบเกอรี่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เปิดเบเกอรี่ขึ้นมานะครับ พอเปิดเบเกอรี่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ไปขอสมัครงานกับกับท่านนะครับ ที่เปิดเป็นเจ้าของเบเกอรี่อยู่นะครับ แล้วผมก็ต่อรองเงินเดือนเนาะนะครับ ว่าเป็นเซลล์ผมเป็นนักขายมืออาชีพอย่างเงี้ยนะครับ เป็นนักการตลาดมืออาชีพนะครับ ถ้าเราทำงานร่วมกันได้เนี่ย ผมผมขอเงินเดือนที่ สี่หมื่นแล้วกันนะครับห้าหมื่นแล้วกันนะห้าหมื่นต่อเดือนนะครับตะกี้นี้เราคุยกันไว้ว่าสี่ห้าหมื่นเนี่ยเราขอเป็นสักแปดเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้นะฮะขอเงินเดือนสักห้าหมื่นถามว่าท่านจะให้เงินเดือนห้าหมื่นผมไหมฮะอืมน่าคิดเนาะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่ให้นะครับ ตั้งห้าหมื่นนะครับนะฮะคำถามผมก็บอกว่าเอ้ยงั้นผมทำงานเท่าเงินเดือนได้ไหมเพราะว่าอันนี้มีหลายคนให้คำแนะนำผมนะฮะว่าเวลาทำงานเนี่ยอยากให้ทำงานเท่าเงินเดือนนะครับ อยากให้ทำงานเท่าเท่าเท่าเงินเดือนนะครับก็ก็ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเฮ้ยอ่าห้าหมื่นผมได้รับเงินเดือนห้าหมื่นผมก็ผมก็ทำยอดขายให้ห้าหมื่นไงฮะดีไหมฮะเพราะว่าได้ตัวเลขเท่ากันเลยนะครับก็แฟร์ๆนะครับทำงานเท่าเงินเดือนคำถามก็คือว่าถ้าเกิดผมขอเงินเดือนห้าหมื่นแล้วผมทำยอดให้ได้ห้าหมื่นจะจ้างผมต่อไหมครับเจ้าของกิจการคนนี้กำลังเท่าทุนกำไรหรือขาดทุนครับถ้าคำนวณดีๆเนี่ยเราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณให้เงินเดือนผมห้าหมื่นจริงๆแล้วผมทำยอดได้แค่ห้าหมื่นต่อเดือนเนี่ยคุณจะขาดทุนนะครับเพราะว่าห้าหมื่นที่คุณจ่ายผมเนี่ยผมยังไม่ได้เบิกค่ารถค่าเดินทางค่าโทรศัพท์นะครับค่าเช่าเบเกอรี่ค่าเช่าสถานที่เนี่ยใครจ่ายนะครับค่าเชฟใครจ่ายค่าแป้งค่าดอกเบี้ยธนาคารนะครับค่าวัตถุดิบนะครับค่าจ้างสตาฟคนอื่นๆใครเป็นคนจ่ายนะครับเจ้าของกิจการเป็นคนจ่ายเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมทำเงินเดือนทำรายได้เท่าเท่ากับเงินเดือนที่มีอยู่นะครับสร้างรายได้เท่ากับเงินเดือนที่มีอยู่อันตรายมากๆเลยนะครับผมไม่คิดว่าจะมีใครจะยังยินดีที่จะจ้างผมต่อด้วยซ้ำนะครับเพราะจริงๆแล้วเราควรจะต้องทำมากกว่าสักเท่าไหร่ล่ะนะครับจริงๆถ้าเกิดมันก็พูดยากนะครับว่าจะมากกว่าเท่าไหร่แต่โดยพื้นฐานเนี่ยอยากให้มองอย่างนี้ว่าอยู่ที่กำไรของธุรกิจแล้วกันนะครับถ้าธุรกิจนั้นน่ะมีกำไรที่เยอะมากนะครับเราก็อาจจะ ไม่ต้องใช้ตัว ไม่ต้องใช้ตัวฐานที่ที่มันสูงนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราเพิ่งเริ่มงานใหม่ๆ แย่ๆเนี่ยเราควรจะตั้งเป้าที่สี่เท่านะครับสี่เท่าของเงินเดือน สมมติเงินเดือนเราหมื่นหนึ่งนะครับ เราทำให้ได้สักสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นเนี่ยเขาไปหักค่าน้ำค่าไฟค่าโสหุ้ยค่าตัวเราแล้วก็ค่าของแล้วเนี่ย เจ้าของยังเหลือกำไรอยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะเอาไปดำเนินการแล้วก็ลงทุนต่อนะครับเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่เท่านะครับ แต่ถ้าจะสบายใจทำไปแล้วระดับหนึ่งอยากให้สบายใจก็ จัดที่สิบเท่าได้เลยนะครับ จัดที่สิบเท่าได้เลย เพราะฉะนั้นคำเฉลยของวันนี้เนี่ยครับ เบื้องต้นนะครับ เงินเดือนนะครับ เท่ากับ ผลงานนะครับ หรือผลผลิตของเราเนี่ยที่ทำด้วยตัวเรานะไม่นับคนอื่นนะครับ ขั้นต่ำคือคูณได้สี่นะครับ สี่เท่าของเงินเดือน อันนี้คือเป้าพื้นฐานนะครับ ถ้าเกิด ของที่คุณขายอ่ะ มีกำไรแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะต้องทำมากกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้สี่เนี่ยอาจจะอยู่ที่เราอาจจะคิดที่เบสของ กำไรอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอาเอามาหักนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเราเรามองในรูปแบบนี้เนี่ย จะสี่หรือสิบก็ ถ้าสบายใจก็สิบเนาะสิบนี่คือทำงานด้วยตัวเราคนเดียว แต่ถ้าเกิดงานของเราอ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่งานที่ที่สามารถปิดได้ด้วยคนเดียวอย่างงานขายหรืองานเซลล์อย่างเงี้ยครับ เราอาจจะเป็นแค่เจ้าหน้าที่ห้องแลบนะครับอาจจะเป็นแค่ เจ้าหน้าที่กราฟิกนะครับที่ที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของของภาพรวมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสมการอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดงานที่คุณทำไม่ใช่แบบตรงไปตรงมา แต่เป็นงานแบบ indirect ก็คือ เป็นงานที่เป็นองค์ประกอบ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ งานองค์ประกอบก็สำคัญมากๆเลยนะครับ สิ่งที่สิ่งที่ ควรจะใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะต้องเป็นร้อยหรือเป็นพันนะครับ อาจจะต้องเป็นร้อยผมทำงานผ่านทีมงานนะครับ ผมอาจจะวางของตัวเองที่ประมาณพันถึงสองพันเท่าของของรายได้ที่ได้อยู่นะครับ ในขณะที่ที่ ของเอ่อเอ่อเอ่อยอดขายที่ทำได้ควรที่ผมรับผิดชอบควรจะเป็นสักพันถึงสองพันเท่า แต่ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ใน ทีมที่ทำกราฟิกนะครับ เราทำกราฟิกเราทำ ad ออกไปนะครับทำแค่กราฟิกทำแค่ ad แต่ไม่ได้ทำ part อื่นๆนะครับ มันต้องมีองค์ประกอบมีหน้างานไปช่วยทำต่อมีคนไปดูแลลูกค้าต่อทำอะไรต่างๆต่อต่างๆ พวกนั้นเนี่ยนั่นแปลว่า เราอาจจะต้องมีตัวคูณที่มันมากขึ้นนะครับ หรือเราอาจจะต้องไปอยู่ใน หรือถ้าเกิดบริษัทสเกลที่มันใหญ่ขึ้นอย่าง Google หรือ Facebook ชื่อตำแหน่งเหมือนกันทำกราฟิกเหมือนกันทำไมเขาได้เงินเดือนเยอะกว่าเยอะ นั่นก็เพราะว่าหนึ่งงานที่เขาทำมันสร้าง Impact หรือว่าสร้างรายได้ มากกว่าในตลาดวงที่มันกว้างขึ้นนะครับสำหรับที่นั่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย salary เท่ากับ productivity คูณ สี่ สิบ ถ้าเกิดกรณีสี่หรือสิบนะครับ กรณีที่เป็น ที่เป็น กรณีที่ที่เป็น direct นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น indirect นะครับ เราอาจจะมองที่ร้อยหรือพันนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดเราเข้าใจหรือว่าเราเห็นด้วยกับ กับสูตรนี้เนี่ย สิ่งที่เราอยากให้มองต่อก็คือ นะครับ ที่ทำงานนะครับ เราเราคงไม่สามารถไปบอกเขาได้เนาะว่าเอ้ยพี่ขึ้นเงินเดือนให้ผมได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถแสดงผลงานให้เขาได้นะครับ ถ้าวันนี้นะครับ ผมไปสมัครเซลล์นะครับ ผมทำอยู่ที่ร้านเบเกอรี่ร้านตะกี้นี้นะครับ ยอดขายผมไม่ใช่ห้าหมื่นนะครับ แต่ยอดขายผมเป็นสองแสนคุณจะรับผมไหม นะครับ ทุกเดือนผมทำให้ได้สองแสนแต่ว่าคุณจ่ายเงินเดือนผมแค่ห้าหมื่นอืม คุณก็ต้องไปคำนวณดูนะครับว่ากำไรคุณพอหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดผมไม่ได้ทำที่สองแสนล่ะ ผมทำที่ห้าแสนล่ะ คุณจะอยากจ้างผมต่อหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเกิดคุณไม่จ้างนะครับ คิดว่าจะมีที่อื่นอยากจะจ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณทำได้ห้าแสนแต่คุณจ่ายเขาแค่ห้าหมื่นก็พอ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้คือกลับมามองที่ตัวเองนะครับ ที่ทำงานส่วนอื่นๆเป็นแค่องค์ประกอบ สิ่งสำคัญที่จะติดตัวกับเราคือความสามารถของเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งที่คุณต้องกลับไปดูตัวเองคือตอนนี้ความสามารถของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงจุดไหนแล้วนะครับ เราสามารถทำรายได้ที่ตอบโจทย์เรื่องของเงินเดือนของเราเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอทุกเดือน ยืนตรงจุดนั้นได้โดยขาไม่สั่นได้ใช่ไหม นะครับ ที่ผ่านมาเราให้เวลากับการพัฒนาตัวเองผ่านการฝึกฝนมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ในระหว่างงานหลังเลิกงาน เราสามารถเชื่อมโยงไปถึงการพัฒนาตัวเองได้หรือเปล่านะครับ แล้วเราจะให้เวลาตัวเองเท่าไหร่กับเป้าหมายทางการเงินที่เราอยากได้ ถ้าเราอยากได้เงินเดือนห้าหมื่น จากเดิมเราได้เงินเดือนอยู่หมื่นห้านะครับ เราจะใช้เราอยากจะใช้เวลากี่ปี เราก็จะสามารถ work out ตัวแผนการพัฒนาของเรา คือหรือเราสามารถที่จะออกแบบแผนการพัฒนาต่อเราว่า เราจะต้องพัฒนาเรื่องไหน skill การขาย skill การพูด skill digital marketing พวกนี้ถ้าฝึกดีๆเนี่ยสองปีสามปีเนี่ยเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เร็วมากเลยนะครับ เผลอๆสามเดือนหกเดือนปีนึงเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับ แต่อยู่ที่ว่าจะอยู่ในระดับที่เป็น professional ได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีความเชื่ออย่างแรงกล้ามากๆ ผมได้ลองไป test ในในงานที่หลากหลาย ถ้าเกิดเราทำ value ได้ถึงส่วนใหญ่ เงินเงินที่เราได้มันจะปรับขึ้นมาเองนะครับ จริงๆ อันนี้มันก็ไม่ได้ใช้สำหรับ เงินเดือนอย่างเดียวเนาะมันจริงๆ ถึงเป็นเจ้าของกิจการแล้วขายของ ถ้าของที่เราขายมีคุณค่าให้กับลูกค้ามากกว่าสิ่งที่เขาได้ไปนะครับ สิ่งที่เขาจะได้นะครับ แน่นอนย่อมมีคนมาขอซื้อคุณนะครับ เราเองก็เป็น Product หนึ่งนะครับ เราเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไปทำงานในบริษัทนะครับ แล้วเราตัวเราเองก็เป็น Service ในรูปแบบหนึ่งที่เราให้บริการกับบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองในระดับสูงๆขึ้นได้เนี่ย เราสามารถกำหนด เงินเดือนของตัวเองได้ครับ อันนี้ก็ ขออนุญาตแบ่งปันกันตรงนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขับ V Growth ของเราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ